อีกครั้งหนึ่งที่วราเข้ามาเอาหม้อแล้วก็สีเดเข้านอนได้เมื่อนี้ได้พี่น้องเมื่อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์วันที่สิบสามบุญย่างกับบุญยูนี่ได้จะน,นับเวลาตลอดนะพี่น้องอาจารที่บุญยูเด็กเขาไปหาเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนกายเอาบุญยูเอาอัน,อ,นอานาใบเข้านอนหม้อปจจาเลขที่แล้วก็พักมาแจง้งเพื่อนมาสัน่น ยมาแจกเพื่นอยู่ถึงนี้เสียนะออขอรู้เพื่อนอยู่นี่ท้าก่อนชิตหนังอ้ก็ฮะอยู่นี่ท้าเด้อ่ี่บ่กอยู่นี่ท้าเด้ไอไปี่น้อง ุญย่างมาอ่อ,อนเด้อเกี่ยมเข้าห้องผ่าตัดก่อนบันนี้นะรถคือห้องมาวแท้หองนอ้มีสภาพวันนี้วันอาทิตย์น้ะพี่นอฝนกระายปันเดนอเนาอมิจิลี่เลยวันนี้เออ,เอ,อ จิลลี่เลยขนบล่ายปันได้เมือนี่อีกมือนึงพี่น้องเอ้ยขนบล่ายเอาสบายดีพี่น้องวางไปมันจะพูดสุกคนที่ติดตามเอาเอาอันนากระเป๋านี้ออกก่อนกระเป๋ามาตะวียงจันได้เอ้ยบุญคุณหอนแล้ว อ,อ,อีกครั้งนึงที่เรเข้ามาเอาหม้อล้วก็สีเด็กเข้านอนได้มื่อนี้ได้พี่น้องมื่อนี้เป็นวันอาทิตเนาะวันอาทิตย์วันที่สิบสามบุญย่างกับบุญยูนี่ได้แต่น,นับเวลาตลอดนะได้เต่น,นับเวลาลากรถกัน ดีสิบสามเดือนแปดเหมือนนี้นะดีสองพันสิบสามอ่ะจอดรถไปนี้ขักรถก่อนฮัมล็อกคอเพื่อนว่า ซุ่นเก่าองป็ดก็ได้ก่อนบุญยูงเอาเงินไปไปใพ้่น้องไปสอบก,กันเด็ดสามพันกีบถุกเงินเตรียมมือเลยมีเตรบพันหนึ 1, <laughs> 1, 2, 3, ่งสองสามสามพันกีบ เนาะซุนเก่าสองแปดเป็นปีฟักรลดไปไปเนี่ยพร้อมแล้วบอฮะโอ้ให้นยำมากินนำประหยัดเงินเนาะไปเนี่ยโอ้ปีเื่องเข้าไปเลยพ <c oughs> ี่น้องคอนี้ถทแล้วได้บาน,นี่ไปเนี่เอานะ จะกัดได้พี่นออ้องเด้ออาเฮะด้อฮาเอาได้ไหมเป็นยังไงไต้่ตตขัวไปไปอยู่ในตำปลายฮะ ไปห้าหม่อเพิ่มเลยแหละเนาะมาพี่จับแคทเอานั่ไปตั้มปลายเขาลมมันท่านะปวดเจ็บห้านีฮาว้อง้องกวดเจ็บแต่ไตเ,เรื่องเราจะเี็เนี่ยขาดเบาเนาะ เดี๋ยวไปรองเท้าดองอยู่าองดีใจวันได้ีลิฟโอ้หดีใจเหรอฮะมาดีใจดีใจโอ้ีลิฟสืาดใจไปเลยสิอมาท่างเก้าอี้เดียวหมดนีมนะมานะก็มาขีลิฟตดีทีเ้อมาบอบอขีลิฟต์แค่ ง้าขีรเลยไปเลยอาพี่น้องพกเอาก็สีไปหาโมอเลยก็สิไปท่าบ้งรายละเอดว่าเอาเพื่อสีอ่าให้นอนเหนียวได้เนาะอยู่ห้องได้เลยทีนั้นพี่น้องเดียวสีเัาเดีให้พี่น้องฝากซันดิซี่แล้วซันดิซี่แล้วไปไลบทเกาฮัน mẹ kalo kala chuể cảm ơn tây nha của cô phi lịch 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 phi เดี๋ยวไปอยู่สีนนไปห้เาเพดเป็นเลยสีท่ามนกันว่าสีเฮ็ดแนวใดต่โเนาะติดตามต่อไปเด้กพี่น้องเะพเน็กที่บันเข้ามาคะแนนพนกดังพอตาข่างหน้าไปเข้าไปห้าเพดเพื่อนว่า เพื่อนกายเอาบุญโยอ,อ่นอนอานามบ่เขานอนง้อไปจำเลขที่แล้วก็พังมาแจง้งเพื่อนมาสัน่นจะมาแจ้งเพื่อนอยู่ทางนี้เสียโซโครู้เพื่นอนอยู่น่ท้าก่อนชิวิตนำไอ้บ่ฮะอยู่นิท้าเด้อนี่บ่อยู่น่ท้าเด้อไปไปน,ไนองลงรุ่ม si đấy sẽ gần vào nó mình đang nó phải nhầm bạn đó rồi ตัวนี้ไป็นจำอันนั้เลขที่เลขที่แล้วมาส่งคืนเพื่อนว่าสัตวบอกว่าเขามาแฮกของแผนกสุดเส้นเดี๋ยววิยญาเข้าไปแหละจะอ็อกมาไหมเด็กพี่น้องเด้ออ่ะพี่น้องหลังจากที่มาวิญญาเด็กเข้าไปแล้วก็ได้ออกมาแล้วเาก็ได้เลขทีเก่าแปดซองสุดแปดซองซ้ำ บุญยังเส้นสุรินอยู่บ้านนารวมเมืองสรีบยุรีาแข้งศรีอุรีอายุกะสี่เขาสิบสามปีน้องบุญยังกะดีกลับไปกลับมาอย่างนี้ละพี่น้องเอ๋ลำบากก็อดเอาเนาะเป็นบอกว่าขันท้าขันท้าผ่าตัดขันท้าหากว่าโบนี่ยังมีการผิดปกติก่วันวัน ถ้าพอมียังผิดปกติก็วันอันน่ะมันสุกวัดเศร้ากับสีแดงอันนั้นแล้วว่าสั่นเป็นว่าปวดเศร้ากับสีแดงออกแล้วปดิอดทนรอจีรอ้องเอาไปตัวนี้เขาไปหาแพดคืนก่อน

เตียงเบือซ้ำเลยวันนี้มีคนได้คือเตียงนี้ที่เตียงหย งัดประตูเข้าในนึงอ,อีกเท่านึงพี่น้องบุญโยมาบอกต่อพี่น้องคือปัจจุบันนี้น้องบุญยังได้ได้ห้องนอนแล้วเป็นห้องนอนเบอร์สาบนที่บุญโยเข้าไปาไะเข้าไปก็มีเตียงนอนอยู่สองเตียงเตียงนอนอยู่สองเตียงเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างใดบุญยสีพอไปไทยครับเตื่นราะว่านั้นก็เป็นอาจจะเป็นเคสที่เพื่อนห้ามบอกให้ไายหึงไทยยังเดะเนาะ ว่ามีคนเจ็บอป็นยงังต่นตาเนี่ยเงยมืบุญก็เข้าใจอยู่ก็บพกเป็นยังก็ค่อยๆนำเสนอต่อพี่ต่อน้องไปนะพี่น้องเนาะก็ก็กสิได้รอท้าได้ป่ะนี่ยเอาเพื่อนบอกว่ามื้อนี้ห้าห้าอยู่รอท้าเนาะแล้วก็ตอนกลางคืนจึงงดอาหารงดอาหารแล้วมืออื่นเนาะมืออื่นเป็นมือวันจันทร์เพื่อนสิได้เข้าห้องผ่าตัดอย่างสี่นะพี่น้องก็ห้องก็ได้รอท้าไปไหนเน่เด้อ เอาจะช่วยนํา <ugly> กันเป็นม so ืออื่นพ so ี่น้องถ้าผ so ู like so ้ใดที so ่เขามาเบิ so ่งคลิปนี้ก่อฟังเป็นกําลังใจให้น้องบุญย่างเด้เอากะสิใดทติดตามเบิ่งอค่นี้แหละกะสิคอยอัปเดตนะพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเาถ้าผู้ใดที่หากผู้ใดอยากให้ผู้ใดเบิ่งนำเรื่องราวของน้องบุญย่างก็อสมัครเซฟไปก็จะเบิ่งเาอกดแชร์ออกไปนะเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบแจร์สิเกษตรเออกไปเอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราไว้มายของม้อนี่ก็เใ็้ไล่ยางไล่อันที่เรางเอย Nhăn, nhăn, chắc nhăng, tôi nhăng, chắc lót lôm, lót thao, ở đây này, các chú, các cô, nhăng bận anh, là anh em, các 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 anh em, เกือบทิศบ้านบ้านด้วยสายก่อนพุทธุบมุเออเอเป็นคนนครรลวงนี้เหรอเชนะ้นาะกเกือบทิศนี้ค่าสียใจในแรกไปเลย้าวเดนี้ ใแบบมอน้อยน่ะแหละแบบเดียวเลยอ่ะเอแล้วอกไปแล้วจากปีแก่อ้ค่ายากับพเทอเหลือกค่ากินยูนี่เนาะกินยู้อพระตูมผู้แม่เนี่ยชื่อกินเงนแดงใช่ ใครได้แต่ว่ามีคนมาส่งขง้กินข้ย่กับไร่ด้เนาะ <MAN> ประหยัดไปเด้แต่งกินแล้วก็มาส่งกันคันซาจะไปซื้อกินนี่ยว่ามันมีคนมาอไหมแล้วมืสองหละเจ้าช <ừ> mm. ื่อเครื่องชื่อไม่ห้แต่งที่เราะเจ้า <ừ> mm. มาหนาังส <ừ> mm. ี่คนทงเา ตีหม <t> mm. okay, uh ้อมาฮวงเขาเนาะม้อฮวงเขาคือไม่แ huh. ก mm. oh ่เ huh. น mm. so ี huh. mm ่ยแก่เฉยๆน้อยกอบโอ้กระจายต้องส่วนหมชุดยกันช่วยเนีมาลูแบบคนเมือที่กลาจายแล้วได้กับเพื่อนอยู่ดีนะมันแพงเหมือนไหนชุดย่างไงจะคืนแบบอดบอกขอโทษต่อไชุพันมัดมัดนั่นไงมัดเอายอะน่ชุช่เ้น้อยชโ๊ เส้วบาทเสสอบงบวเครื่องสิ่งกล้เฮ็ยงเสิ้วพันเขารู้เรื่องเซาห์เหอาห์ามแบบสลไหนเะรืร่องา,าห์ัดเจ้าเามีแต่ซีไปเอาอันม้งองเขาไปซื้อมอง้ามามมองของเขามาเรามาม้วเขาไม่น้อยเออแล้วพอเด็กห้องกินเสาห่วยแรงต้มอะไรเลยนะ ดูซ <Ồ. S 1> ื không không pa, ้อหมอดมหมอด้วเนาะมันหมอดีหมอดีกาไปป้าเปแล้วอาซื้อกินหมดแล้วไอมันกะว่าเนาะรอววันนี้เขาอยู่เขากินกะแพงเขากินเนี่ยป้าตัวนึงมันแม่นหดสามสิบสี่สิบพันตัวเนาะไปนี่แน่นว่ะหนักหรือดูรู้บาบางอี้ที่จะเน่ซ้ำกันหลอโอวขาหนาหมอด้านทาไผ่มีนัทนาเอาไป มลันขายบดีอะบวก็ปนเองมาบเือ uhm. ันะบวะสวยอ่ะัขายขายดดีนะนอนอยู่ห้องเบิวได้ก่อนเพื่อนนะจักคนในห้องนะเออห้อง็เดีเออนอนอย่างนั้นก่อนเนอนปิ้นตีนมาหางประตูนะเอาไรนอนได้เนาะ

บอเลี้ยเถอะบอลับนี่นอนลิ้นซิ่อเออเขาจะมเกิดมมดเป็นอนามัย

น <c oughs> uh e ี่อาจจะเป็นบ้านประจำการไม่ข้องบุญยังหรือตีบันนี้พี่น้องเอ้นี่ม่นบุญยังนี่นะบ้านประจำการไม่นี่นี่วนนี้นี่แหละแม่ฮะยู่งยังยุ่งไหอนนะแม่นบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งลินอยู่ทีเนี้ยยุกับปฟังอะไรนมาเข้ามาหน่อยมาไมมไปนี่ เอาอันนี้ขึ hey ้นเอาอันนี้ขึ้นเอากระฟังโย่เดี๋ยวไปนอนสักทีทุบสักทีเป็นเปืรันเด้ห้องหงอข้อเป็นลมไปลุ่มพี่น้องเยไปซื้อยังฮะวันนี้บอกไปซื้อน้ำมากินเด้ดหนาะซื้อยัองโอ้เฮ้ลิ้น

อ๋อ oh, oh, um, hey, ้ด้กยๆจักน้อยให้อันนันดนึงเเเอกสารแล้วก็เนาะอันนั้นเอ้ยบ่ได้ไปทางใดติโอดูข้างแหลโอ้ดยันไปนยากลกคนาลมันจะเอะจแโอ้ร้านอยากเห็นสิวะร้านอยากเห็นอ่าดยๆเบิ่งหน ข้าวจะได้สิกินข้าวก็ได้สกินขาวเก็ได้อ้ด้ดยเจ้าแม่นแหละเออตงพวกเฮาสิได้ดยตอนเจ้าประมาณประมาณ12:00นเนาะสิอไป5เด้อซั่นน่ะเด้อได้ไบ่เป็นหยังมาสิเข้าถ้วยี่เด้อเจ้าๆๆๆแม่อยากก็บ่ได้เห็นไดโดยๆเอ้าีโอกาสด้เนาะเจ้าๆๆขอบใจเจ้าๆเจ้าเอบ่ได้ือเพิ่นจัพี่น้อง อาบุญยูไดลลมโทรศัพท์กับเอือยผู้นึ่งเหลาย,าอยูอันเหลายูอันอ่าบานพลตองสาวัสดิ์ว่าบสันฮอมสิบเอ็ดเนาะเพิ่นบอกเขาไปอา่าเขาไปห้าเพิ่นสีเลี้ยงเขาช่วยมีล้านเพิ่นแจ็คเห็นบุญยังมาเด้ <c oughs> เออีล้านเอฟซีได้เห็นบุญยังว่จะจฮปปีฮโบโฮูเดี๋ยวเขาไปลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยวมือช่วยจากน้อยพอาะนั้นมาแล้วก็พอเขาสีได้ไปกินเขาช่วยนึ่เพิ่อนคนเด้เนาะ ่าก็สิได้ไปกินข้าวซอยนําเขาเจ้าพุ่นไอ้ก็อ๋อเป็นนี้แหละอยู่ใกล้ๆเนี่ยพุ่นตองสวัสดิ์พุ่นตองจมณีแถวนี้อ่าพวกเฮาอยู่150เตียงเด้เนาะกสิได้ออกไปเบิ่งสฝากพี่น้องติดตามไปนําเฮาเด้อพี่น้องเด้ออ่พุ่นแหละ12:00นแตอนนี้แม่นอ่า10:00น11:00นยังเนาะ11:00นยังประมาณอีกนึงโอเคเดี๋ยวติดตามไปได้แล้วบ่ไปไปาเป็นยังยัง ไปสองห้าอยุห้ากินหรออาเป็นรุ่มอ่าพี่น้องน่าะมีวันไดบอลใที่ได้ย่งเรียบร้อยแล้วจปิดีิเศอห้ายูห้ากินก่อนเนาะเป็นลุ่มไปลงไปรุ่มนะเอาไปเลยข้าไปจับกอนเออันมข้าวไเหรอบอกใเห็นเฮียเราไปจับมาไว้ให้สิข้อแฮีย้อมห้ฟอมไป เขายังลงมาเถอะเอ่อาวิโน่พวกเราจะสีลงไปโซ่ห้าต้องต้องยูห้ากินเราจะสีไปนั่นก่อนส่วนว่าบอยู่บอนอนน้องบป็นย่างหันได้แล้วอย่าไปบีบได้บีบอันนั้นเราจะบดได้นี่สำหรับแบบนี้ทอดอย่างนี้จะได้ใ่ไหะ เออเอาลงไปพี yeah. ่น <tr seine Christmas> <t cities> ้องเที่ยวอันจุดประสงค์ที่อันประคาสิโลงไปนี้ก็พอดีมีนะแต่เขาจ้อาเด็เดี๋ยวคลิปอันทล่พอาไปกินเขาอ่าคุณงสุดท้ายให้พี่น้องเบิกอีกคลิปนึงแต่ห้า อองแหงไรไรผด้วยเป็นขายแ่นีิเริ่มสมีค่าเสียใจเราได้ม,มา <c oughs> ซื้อไปละน,นํำนะแท็กเลขซ้ำสิบหกพันเออซ้สิบเจ็ดพันาะแท็กเล้ำ <c oughs> เจ็ดพันเ,เริ่มมีค่าเสียใจเพิ่มขึ้นแบบนั้นละเ <c oughs> ขาขึ้นนำ้ำ <c oughs> โอ้อากาศ <c oughs> ดีเนาะ <c oughs> ไปไป <c oughs> ไปเด้อ <c oughs> จังน้อยพี่น้องเป็นอะไรเหรอมันจะสีไทยพี่น้องเบิ่มเติม Ủa, <laughs> oh, chị học đi sổ chìm khấu coi À, mà không là phi nó À, chị để khuyết về thương còn đếp vào nha Đây Thằng cháy đi vào hộp chìm khấu chìm mà À À, hàn khấu đi Mà suốt nêm đi ไปตายเลยเไม่ร <thôi S 2> ูด <by default. S 1> ้วยด้วยไม่ร huh. ู <c oughs> <c oughs> down down ah ้ด้วยสตาร์ทปูอยู่นี่ขี่ไปขี่มานอนอยู่นี้มันจะขี่ไล่สอาร์ทมาปูนอนอยู่นี้พูดขี้เหมือนกับไปเมื่เนาะหมดแล้ว สาวเจ้าแม่หมดเงล้วอ้าวหมดแล้ววันนี้น่ะโอ้นั่งนั่งนั่งขู่พากันไปซื้อของกันวะเออวนนี้ันหย่าวันที่ซื้อเราไปพอดีมีคนหู่จักเขาจะเอาให้มาใส่อันที่ซื้อก็ทามแสนชี้แสนเนาะเซฟเงินไปก่อน เป็นเขาจ้าเขาจ้าก็จะเอาฟอร์มต่อสำนักนี่นะเบื้องหน้าเนี่ยโอ้เด็กขับหนึ่งแล้แค้มเขามาพร้อมอะขอบใจพี่น้องเดี๋ยวบอร์ยี่สีเนี่ยแล้วก็คอยติดตามเบื้องต่อไปเนาะเฉพาะชิปเป็นแนวได้เดี๋ยวเบอรอยี่หกอัปเดตให้พี่น้องเบื้องตื้นว่าอาการเป็นแนวใดหลังจากเขาผ่าตัดมีอย่างต่างต่างเนาะติดตามเบื้องคลิปต่อไปเดี๋ยวทงเดลย สําหรับคลิปนี้บ่ยู่อ่าขอกล่าวคําว่